ฮัลโหล ฮัลโหล ครูจ๋าพาเรียนมาอีกแล้วค่ะ เด็กๆ คะสำหรับคลิปนี้ครูจ๋าพาทำแบบฝึกหัดอีกแล้วค่ะลูกนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ หกจุดสาม จ้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปริมาณสารกับความเข้มข้นของสารค่ะ มาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยค่ะลูกนะคะ สารแอมโมเนียมไฮโดรเจนฟอสเฟตลูกนะคะ สารตัวนี้เขาบอกว่านิยมใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญของปุ๋ยนะคะ ซึ่งเขาสามารถจะสังเคราะห์ สังเคราะห์แสดงว่าอะไร ตัวนี้ต้องเป็นอะไรคะ ผลิตภัณฑ์นะคะลูก สังเคราะห์จากสารละลายแอมโมเนียและสารละลายกรดฟอสฟอริกค่ะนะคะ ถ้าใช้สารละลายแอมโมเนียเข้มข้น เจ็ดจุดสี่ โมลต่อลิตร ปริมาตร สามจุดสี่แปด ลิตร จะต้องใช้กรดฟอสฟอริกเข้มข้น สิบสองจุดเก้า โมลต่อลิตร ปริมาตรกี่ลิตร ทุกคนคะ ข้อหนึ่งก็เริ่มโหดแล้วเนาะ เพราะอะไรคะ เพราะนางไม่ให้สมการมานะคะ แต่เราสามารถจะหาสมการได้ดังนี้ค่ะลูก เขาบอกว่าสารละลายแอมโมเนียค่ะนะคะ แอมโมเนียคืออะไรเอ่ย เอ็น เอช สาม นะคะ สารละลาย เอ คิว ค่ะลูกนะคะ ทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดฟอสฟอริก กรดฟอสฟอริกคือ เอช สาม พี โอ สี่ ค่ะนะคะ กลายเป็นสารละลายอะไรคะ แอมโมเนียมไฮโดรเจนฟอสเฟต แอมโมเนียมคืออะไรลูก เอ็น เอช สี่ ค่ะ ไฮโดรเจนฟอสเฟตนะคะ ก็คือ เอช พี โอ สี่ ทุกคนค่ะนะคะ ตัวนี้ค่ะ เนื่องจากนะคะ ไฮโดรเจนฟอสเฟตเขาสองลบ และแอมโมเนียมค่ะ บวกหนึ่งนะคะ ลองคูณไขว้ดูลูกฉึบฉึบแสดงว่าแอมโมเนียมของเราเขาจะต้องห้อยอะไรลูก ห้อยสองค่ะ ดังนั้นเราวงเล็บแล้วทั้งหมดคูณสองเข้าไปนะคะ ตัวนี้คือ เอ คิว เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้น balance สมการกันลูก หนูจะเห็นว่า n ข้างหลังนะคะ คูณสองเข้าไปลูก ดังนั้นตัวนี้เราก็ต้องเติมเลขอะไรเอ่ย เลขสองนะคะ เพื่อที่จะเป็น สอง เอ็น ค่ะ ตัวนี้ สอง เอ็น ไฮโดรเจนราคาไฮโดรเจน สี่ สอง แปด ค่ะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะข้างหลังไฮโดรเจน สอง สาม เป็น หก บวก สาม เป็น เก้า อ่ะ ดุลแล้ว อ่า พี โอ สี่ ค่ะ อันนี้ พี โอ สี่ โอเค balance แล้วค่ะ จากนั้นไปดูโจทย์กันค่ะลูกนะคะ โจทย์เขากำหนดอะไรให้ ลองเขียนดูซิทุกคนค่ะ โจทย์เขาบอกว่าสารละลายแอมโมเนียนะคะ ถ้าใช้สารละลายแอมโมเนียเข้มข้น เจ็ดจุดสี่ โมลต่อลิตร แอมโมเนียก็คือตัวนี้เนาะ เจ็ดจุดสี่ โมลาร์ค่ะลูกนะคะ ปริมาตรเท่าไหร่เอ่ย สามจุดสี่แปด ลิตร สังเคราะห์ขึ้นพร้อมกับใครนะคะ ไฮโดรเจนฟอสเฟตนะคะ ตัวนี้นะคะ หรือกรดฟอสฟอริกของเราให้ความเข้มข้นมาลูก สิบสองจุดเก้า โมลาร์ ถามว่าจะต้องใช้ปริมาตรเท่าไหร่ ดังนั้นแสดงว่า factor ที่เราจะใช้เทียบก็คือ สอง ตัวหน้า เขียน factor ไว้ก่อนเนาะทุกคนค่ะ อันดับแรกมา factor ค่ะลูก ได้แก่อะไรเอ่ย เทียบ สอง โมล ใครเอ่ย เอ็น เอช สาม กับใครคะลูก กับใคร อ่า กับเจ้า สอง อ้าว ไม่ใช่ สอง สี่ หนึ่ง โมล หนึ่ง โมล ใครเอ่ย หนึ่ง โมล ตัวที่เราจะเทียบหาค่ะ คือเจ้าอะไรเอ่ย กรดฟอสฟอริกค่ะลูก จากนั้นนะคะ ทุกคนขาลองคิดเทียบดูซิว่าเรามีอะไร เราจะเริ่มคิดอย่างไรนะคะ ข้อนี้เราเริ่มต้นที่ความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์แล้วก็มีอะไรคะ ปริมาตรค่ะของเจ้าอะไร เอ็น เอช สาม ค่ะนะคะ ก็คือแอมโมเนีย เราจะแปลงจากความเข้มข้นและปริมาตรให้เป็นอะไรก่อน อย่าลืมทุกคน เป็นโมลค่ะนะคะ จากนั้นโมลของแอมโมเนียเปลี่ยนให้เป็นโมลอีกหนึ่งตัวค่ะนะคะ ก็คือโมลของเจ้ากรดฟอสฟอริกนะคะ เปลี่ยนให้เป็นโมลโดยใช้อะไรคะ ตัวเชื่อมถูกไหม factor หรืออัตราส่วนโดยโมลของเรานั่นเอง จากนั้นไปยังสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ต้องการของเราก็คือปริมาตรของอะไรเอ่ย กรดฟอสฟอริกนะคะ ในข้อนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้ครูจ๋าพาตะลุยค่ะลูก โดยฟังเริ่มต้นเขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการ โจทย์ต้องการปริมาตรเนาะนะคะ ปริมาตรกรดฟอสฟอริก เอช สาม พี โอ สี่ ค่ะ เท่ากับอะไรลูก สิ่งที่โจทย์มีกำหนดมาให้ก็คือปริมาตร สามจุดสี่แปด ลิตรของใคร แอมโมเนียค่ะนะคะ เราจะเปลี่ยนลิตรให้หายไปคูณด้วยอะไรคะลูก factor นะคะ factor ที่มาเทียบตัวนี้ก็คืออะไรนั่นเอง เจ้าความเข้มข้น ถูกไหมลูก ความเข้มข้นก็คือโมลต่อลิตร เพราะฉะนั้นโมลอยู่บนเอาลิตรลงมาข้างล่างกี่ลิตรคะ หนึ่ง ลิตร หนึ่ง ลิตรใครล่ะลูก หนึ่ง ลิตรแอมโมเนีย ข้างบนคือกี่โมล เจ็ดจุดสี่ โมลแอมโมเนียค่ะนะคะ ทีนี้ตัดก่อนก็ได้จ้ะ ลิตรตัดอะไรคะ ลิตรตัดลิตรไปต่อค่ะลูกนะคะ เมื่อเราได้โมลแอมโมเนียมาแล้วเห็นไหม เราจะเปลี่ยนโมลแอมโมเนียเป็นโมลของเจ้ากรดฟอสฟอริก โดยใช้อัตราส่วนโดยโมลกันนะคะ เพราะฉะนั้นคูณด้วยอัตราส่วนโดยโมลนะคะ อัตราส่วนโดยโมลที่เราคิดไว้ค่ะ เนื่องจากข้างบนเป็นโมลแอมโมเนีย ข้างล่างโมลแอมโมเนียก็ต้องลงมาที่นี่แหละ ถูกไหมทุกคนคะ แอมโมเนียของเรากี่โมลลูก สอง โมลแอมโมเนียค่ะ ข้างบนคือ หนึ่ง โมลฟอสฟอริกค่ะ อาร์ เอช สาม พี โอ สี่ ตัดกันฉึบๆลูกตัดโมล ตัดโมลแอมโมเนียนะคะ ถัดไปค่ะนะคะ เราจะเปลี่ยนโมลแอมโมเนียให้เป็นอะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือปริมาตร โดยใช้สิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้ โจทย์กำหนดก็คือ สิบสองจุดเก้า โมลาร์ โมลาร์คือโมลต่อลิตรนะคะ และเรามีโมลอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นโมลต้องลงมาข้างล่างค่ะ กี่โมลลูก สิบสองจุดเก้า โมล ใครเอ่ย เอช สาม พี โอ สี่ ข้างบนคือกี่ลิตรคะ หนึ่ง ลิตร เอช สาม พี โอ สี่ ตัดกันฉึบๆไปเลย โมลตัดโมลค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมทุกคนคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการปรากฏแล้วค่ะนะคะอ่ะลองดูซิมีตัวไหนที่เราตัดกันได้บ้างงานนี้นะคะ สามจุดสี่แปด ค่ะทุกคนค่ะคูณกับ เจ็ดจุดสี่ นะคะ หารด้วย สอง คูณกับ สิบสอง จุดเก้า ค่ะนะคะ ข้อนี้ครูจะได้คำตอบแล้วนะทุกคนค่ะคำตอบของเราก็คืออ่าอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยทุกคนค่ะ <laughs> ตัดกันไปตัดกันมาเหลือหนึ่งลิตรของอะไรคะ เอช สาม พี โอ สี่ หรือเจ้ากรดฟอสฟอริกนั่นเองจ้านะคะ อ่ะได้คำตอบข้อหนึ่งแล้วจ้ะลูกในส่วนของข้อสองทุกคนอ่าโล่งมานิดนึงโล่งตรงไหนคะเขากำหนดอะไรให้เราและเขากำหนดสมการแล้วค่ะเพราะฉะนั้นอ่านโจทย์กันลูกนำสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้นะคะเข้มข้นหนึ่งโมลาร์ปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรมาทำปฏิกิริยากับกรดไนตริก ศูนย์จุดแปด โมลาร์ค่ะทุกคนแสดงว่าแน่นอนอะ factor ที่เราจะใช้ก็คือระหว่างโซเดียมไฮดรอกไซด์กับกรดไนตริกถูกไหมจะได้โซเดียมไนเตรตนะคะเข้มข้นกี่โมลาร์โอ้กี่โมลาร์ไม่มี <laughs> เขาถามสองคำถามลูกจะได้กรดไนตริกกี่มิลลิลิตรและจะได้โซเดียมไนเตรตกี่โมลาร์อันดับแรกมาเทียบตัวนี้ก่อนเนาะเพื่อที่จะหาว่าไนตริกของเรากี่มิลลิลิตรแต่ก่อนอื่นใดทำการ balance สมการซะก่อนลูกนะคะ balance สมการซะก่อนลูกนะคะอ่ะ Na ค่ะข้างหน้าเป็นหนึ่งข้างหน้าเป็นหนึ่งค่ะ N ข้างหลังเป็นหนึ่งข้างหลังเป็นหนึ่ง O สาม O สาม H หนึ่ง H สอง H สอง อ้าว O หนึ่ง O หนึ่ง ทุกคน balance แล้วนี่นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไปต่อกันเลยค่ะนะคะก็คือเขียน factor ที่เกี่ยวข้องเนาะ อ่า factor ที่จะใช้หรืออัตราส่วนโดยโมลนะคะของเราค่ะคู่แรกเราใช้อะไรคะหนึ่งโมลของโจทย์กำหนดให้ เอ็น เอ โอ เอช ค่ะส่วนด้วยหนึ่งโมลใครคะลูกหนึ่งโมลของอีกหนึ่งตัวก็คือกรดไนตริกค่ะ เอช เอ็น โอ สาม จ้ะ ลำดับความคิดข้อนี้นะคะก็คือเริ่มต้นมีอะไรคะความเข้มข้นกับปริมาตรของเจ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์เราจะแปลงเขาเป็นอะไรจำได้ไหมเป็นโมลก่อนนะทุกคนทุกครั้งแปลงให้เป็นโมลเลยค่ะนะคะกำหนดอะไรมาให้แปลงให้เป็นโมลจากนั้นเทียบไปหาโมลของคำตอบค่ะโมลของคำตอบก็คือโมลของเจ้าอะไรนั่นเองคะไนตริกและสุดท้ายแปลงจากโมลไปหาสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามมิลลิลิตรก็คือปริมาตรของเจ้าไนตริกนั่นเองอ่ะมาเริ่มเขียนกันค่ะลูก สิ่งที่โจทย์ถามค่ะถามหาปริมาตรเนาะทุกคนค่ะปริมาตรของไนตริกอ่ะ เอช เอ็น โอ สาม ค่ะครูจ๋าขานะคะเท่ากับสิ่งที่เรามีนะคะปริมาตรและโมลาร์ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ครูจะเอาปริมาตรขึ้นก่อนนะทุกคนไปเริ่มกันที่หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะทุกคนถ้าเขาให้ มิล มานะคะ มิล ของใคร มิล เอ็น เอ โอ เอช นะข้อนี้ทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นค่ะนะคะเมื่อให้ มิล มาโมลาร์ของเราคืออะไรคะโมลาร์คือโมล ต่ออะไรลูกต่อลิตรนะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนอันนี้อันนี้ขออนุญาต ลบใหม่ก่อนเพราะว่านางคือ M เล็กเนาะทุกคนค่ะหนึ่งโมลาร์คือหนึ่งโมลต่อลิตรและครูจะบอกแล้วมิลลิลิตรเขากำหนดมิลลิลิตรให้เราก็เลยจะเปลี่ยนลิตรเป็นมิลลิโดยใช้หนึ่งลิตรมีค่าเท่ากับหนึ่ หนึ่งพัน มิลลิลิตรของใครคะ เอ็น เอ โอ เอช ค่ะลูกอ่ายาวมานี่เลยนะคะข้างบนเป็นหนึ่งโมลของเจ้า เอ็น เอ โอ เอช ตัดกันก่อนอันดับแรกฟรึบฟรึบทุกคนคะเห็นตัวเลขไหมมันแอบตัดกันได้อยู่นะนะยังไม่ตัดค่ะไว้มาตัดทีหลัง เปลี่ยนให้เป็นโมลเสร็จปุ๊บเชื่อมไปหาโมลของคำตอบโมลของคำตอบของเราก็คือคู่นี้และเห็นไหมลูก เอ็น เอ โอ เอช อยู่ข้างบนค่ะเพราะฉะนั้น เอ็น เอ เอ็น เอ โอ เอช ตัวนี้นะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็ต้องลงมาข้างล่างค่ะคูณด้วยฟืบแฟกนะคะ เอ็น เอ โอ เอช คือหนึ่งโมลนะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นกี่โมลคะหนึ่งโมลเช่นเดียวกันของไนตริกลูกตัดฉืบค่ะโมลตัดโมลฉืบแล้วฉืบใหญ่เลยลูกนะคะเปลี่ยนจากตัวนี้ค่ะให้เป็นคำตอบโดยใช้สิ่งที่โจทย์กำหนดโจทย์กำหนดอะไรคะ ศูนย์จุดแปด โมลาโมลาคือโมลต่อลิตรถูกไหมทุกคนคะโมลอยู่ข้างบนงานนี้ ศูนย์จุดแปด โมลต้องลงมาข้างล่างค่ะของพี่กรดไนตริกนะข้างบนคือหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรนะคะก็คือเปลี่ยนให้เป็นอะไรซะลูก หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะเพราะว่าโจทย์ถามเป็นมิลลิครูจ๋าก็เลยใช้ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เอช เอ็น โอ สาม กันเลยจ้ะตัดค่ะลูกฟรึบฟรึบอ่าลองดูสิตัวเลขตัวไหนตัดกันได้ หนึ่งพัน ตัด หนึ่งพัน นะคะหนึ่งร้อย ข้างบนค่ะลูกหารด้วยเลยคะ ศูนย์จุดแปด ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้ของเราตอบเท่าไหร่เอออ่ะไปแอบคิดก่อนนะทุกคน ได้คำตอบเท่าครูจ๋าไหมครูจ๋าได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรของ เอช เอ็น โอ สาม กรดไนตริกนั่นเองจ้านี่คือคำตอบที่หนึ่งทีนี้ทุกคนขานะคะเมื่อได้คำตอบที่หนึ่งค่ะเขาถามอีกหนึ่งคำตอบนะคะอีกหนึ่งคำตอบก็คือนะคะเขาบอกว่าเอ๊ะทุกคนแล้วจะได้โซเดียมไนเตรตเข้มข้นกี่โมลาร์นั่นไงโซเดียมไนเตรตหนูอยู่ไหนอยู่นี่นะเป็นอะไรคะเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะลูกในเมื่อมันเป็นผลิตภัณฑ์เราต้องหาปริมาตรค่ะปริมาตรของเจ้าตัวนี้นะตัวนี้คือเจ้าไนเตรตนะโซเดียมไนเตรตของเราปริมาตรจะเป็นเท่าไหร่ทุกคนคะในเมื่อเริ่มต้นค่ะเขาใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์หนึ่งร้อยมิลลิลิตรอ่ะครูจะเขียนไว้ตรงนี้นะหนึ่งร้อย มิลลิลิตร และกรดไนตริกใช้เท่าไหร่ลูกกรดไนตริกคือสิ่งที่เราเพิ่งคิดไปเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเครื่องหมายอะไรคะลูกนำเขามาทำไมกันนำเขามาบวกกันเพราะฉะนั้นปริมาตรของสารละลายของเราทั้งหมดนะคะจะได้เป็นสองร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะทุกคนค่ะนะคะนี่คือปริมาตรของโซเดียมไนเตรตที่เราจะนำไปคำนวณและเช่นเดิมค่ะเราจะใช้หลักการคิดคล้ายกันกับการหาปริมาตรของกรดไนตริกเริ่มกันเลยละกันนะคะสิ่งที่โจทย์ถามค่ะโจทย์ถามหาอะไรลูกความเข้มข้นถูกไหมความเข้มข้นค่ะอ่าขอเขียนความเข้มข้นของใครเอ่ยนะคะข้อนี้ก็คือหาเจ้า เอ็น เอ เอ็น โอ สาม โซเดียมไนเตรตนะทุกคนค่ะเท่ากับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะเอ๊ะอยู่ตรงไหนล่ะนี่ไงลูกเราจะเริ่มที่จุดเดิมนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มจุดเดิมก็จะเป็น ห หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ใครเอ่ย เอ็น เอ โอ เอช นะ คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วยโมลาร์ของเขานะคะ ก็คือข้างล่างเป็นเท่าไหร่ลูก หนึ่งพัน มิลลิลิตร ข้างบนคือ หนึ่ง โมลของอะไรเอ่ย เอ็น เอ โอ เอช ค่ะ เอ็น เอ โอ เอช นะ แล้วก็ทำไมคะ ตัดกันสิคะงานนี้ หนึ่ง เอาไม่ใช่ หนึ่งพัน เอามิลลิลิตร ตัดมิลลิลิตรค่ะลูกนะคะ จากนั้นเราจะเชื่อมไปหาใครงานนี้ทุกคนค่ะ งานนี้เราจะใช้เจ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์เชื่อมไปหาใครเอ่ย โซเดียมไนเตรต เพราะฉะนั้นค่ะนะคะครูจะขอเขียนเล็กๆไว้ตรงนี้นะ เขียนเล็กๆค่ะ ว่าอัตราส่วนโดยโมลนะคะ อัตราส่วนโดยโมลที่เราจะใช้ก็คือ หนึ่ง โมลของใครคะ เอ็น เอ โอ เอช ต่ออะไรลูก ต่อกี่โมลนั่นน่ะ หนึ่ง โมลของใครคะ โซเดียมไนเตรต อ่า บอกแล้วว่าขอเขียนเล็กๆไว้ตรงนี้นะ ชื่ออ่า นะคะ เอาไว้เป็น factor ของเราค่ะ จากนั้นไปทำต่อนะคะ นี่ก็คือเราจะเทียบจากโซเดียมไฮดรอกไซด์ให้เป็นโซเดียมไนเตรต โดยใช้ fact ที่คิดไว้ไงทุกคนคะ fact ที่คิดไว้โซเดียมไนเตรตอยู่ข้างไหนคะ ข้างล่างถูกไหม ตัวนี้เราเทียบตัวนี้ค่ะ โซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่บน โซเดียมไฮดรอกไซด์ต้องลงมาข้างล่าง ดังนั้นตัวนี้นะวิ่งลงมานี่นะทุกคน อ่ะ เขียนกันเลยค่ะ หนึ่ง โมล โซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะนะคะ ข้างบน หนึ่ง โมล โซเดียมไนเตรต และงานนี้อ่ะตัดกันฉึบๆนะคะ ให้โลกรู้ค่ะ ตัดฉึบตัดฉึบค่ะ ได้โมลโซเดียมไนเตรตมาแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการค่ะลูก โจทย์ต้องการก็คือหาความเข้มข้น โดยเราจะรู้อะไรคะ เราจะรู้ปริมาตร ทุกคนค่ะ เราจะนำปริมาตรของนางลงไปข้างล่างนะ ข้างบนคือเลขอะไรคะไว้คะ หนึ่งค่ะ ส่วนด้วย สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะทุกคน เพราะอะไรถึงเอามาข้างล่าง เพราะความเข้มข้น หน่วยเป็นอะไรคะ โมลต่อลิตรค่ะทุกคนค่ะ โมลต่อลิตร ดังนั้นมิลลิต้องลงมาข้างล่างนะ ตัดอะไรได้คะ งานนี้ยังตัดไม่ได้ แต่เราจะต้องเปลี่ยนจากมิลลิให้เป็นลิตร โดยการคูณด้วยอะไรลูก หนึ่งพัน มิลลิลิตร เป็น หนึ่ง ลิตรค่ะ อ่า เนี่ยแหละตัดได้แล้วจ้า มิลลิตัดมิลลิ เอ๋ หนึ่งพัน ตัดได้เนอะ หนึ่งพัน ค่ะ ข้างบนเหลือ หนึ่งร้อย ค่ะ ลูกข้างล่างเหลือ สองร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะคะ ความเข้มข้นของโซเดียมไนเตรตค่ะ ก็คือตึ้ง ศูนย์จุดสี่สี่ ค่ะนะคะ โมลาร์หรือโมลต่อลิตร โซเดียมไนเตรตค่ะลูก เอ็น เอ เอ็น โอ สาม เย้ ได้แล้วนะคะคำตอบที่สองของเราจ้าสำหรับข้อที่สามค่ะลูกนะคะ เขาบอกว่าโลหะสังกะสีนะคะทำปฏิกิริยาดังสมการที่เกิดขึ้นเนาะก็คือทำปฏิกิริยากับเจ้าไฮโดรคลอริกค่ะลูกนะคะ แล้วก็มีปฏิกิริยาเป็นแก๊สไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็ซิงค์คลอไรด์ค่ะนะคะ ถ้าใช้สังกะสีตัวนี้นะ สิบ สามจุดศูนย์เจ็ด กรัม ต้องใช้กรดไฮโดรคลอริกเข้มข้นกี่มิลลิลิตร โอ้โอ เห็นอะไรไหม สมการยังไม่ดุล ดังนั้นดุลสมการก่อนเนาะ แซด เอ็น ค่ะ ซี เอ็น หน้าเป็นหนึ่ง หลังเป็นหนึ่ง ซี แอล หน้าเป็น เอาหน้าที่ไหนเนี่ย หลังเป็นสอง หน้าเป็นหนึ่ง เติมอะไรให้นางซะเลย สอง ค่ะ เมื่อเติมสองปุ๊บ H เป็นสอง H เป็นสอง อ่า balance จากนั้นค่ะลูก เมื่อ balance แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะคิดเทียบก็คือโลหะสังกะสีไปหากรดไฮโดรคลอริก เขียน factor เล่นๆเนาะ เล่นๆแต่จริงจังนะ factor ที่ครูจะพาเขียนเนี่ยความหมายก็คืออัตราส่วนโดยโมลของสิ่งที่โจทย์มีกับสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง จะเขียน zinc ก่อนทำไม เขียนอะไรคะ โมลสิคะ กี่โมลลูก หนึ่งโมลของ zinc ค่ะ เทียบไปหาใครงานนี้ง่ายเลยตัวที่อยู่ใกล้กัน สองโมล เอช ซี แอล อ่า นะคะ และลองลำดับความคิดสิคะลูก เราจะลำดับความคิดนี้อย่างไรกัน ลำดับความคิดก็คือเริ่มจากความเข้มข้นกับปริมาตรของใครของ zinc จ้ะนะคะเอาเอาเอาเริ่มจากอะไร เริ่มจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ zinc อะไร zinc อะ zinc เป็นกรัมมวลค่ะลูกมวลของ zinc เราจะต้องเปลี่ยนมวลให้เป็นตัวกลางจำได้ไหมครูจะเคยพูดเสมอเลย เปลี่ยนตัวที่โจทย์กำหนดเป็นโมลค่ะ โมลใครลูกโมล zinc ค่ะ จากนั้นเปลี่ยนจากโมลให้เป็นโมลของเจ้าสิ่งที่โจทย์ถามหา โจทย์ถามหาคือโมลของไฮโดรคลอริก และเมื่อนะคะเป็นโมลแล้วเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่เขาต้องการถามจริงๆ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 ก็คือมิลลิลิตรนะคะ ก็คืออะไรนั่นเองลูกปริมาตรค่ะนะคะครูจะใช้ V เนอะนะคะ V ของไฮโดรคลอริกอ่ะเมื่อเห็นแบบนี้แล้วเขียนต่อสิจ๊ะรออะไร เขียนอะไรคะครูจ๋าแสดงการคิดไงคะลูกอ่ะเริ่มจากอะไรเอ่ยปริมาตรค่ะนะคะปริมาตรของอะไรเอ่ย เอช ซี แอล นะคะโดยโจทย์กำหนดอะไรล่ะนะคะอ่าโจทย์กำหนดให้คือ สิบสามจุดศูนย์เจ็ด กรัม zinc ทุกคนเห็นไหมกำหนดหน่วยอะไรกำหนดหน่วยกรัมเปลี่ยนกรัมให้เป็นโมลลืมเขาหรือยังลืมหรือยังเจ้าเอ๋ยนะคะว่าหนึ่งโมลมีค่าเท่ากับ molecular weight ของสารนั้นในหน่วยกรัมเพราะฉะนั้นหา molecular weight ของ zinc ค่ะนะคะเปิดตารางธาตุด่วนๆค่ะนะคะกรัมอยู่บนกรัมลงมาอยู่ข้างล่างก็คือ หกสิบห้าจุดห้า ไม่ใช่จุดห้าสิขออภัยทุกคน หกสิบห้าจุดสามแปด ค่ะลูกนะคะ หกสิบห้าจุดสามแปด กรัม zinc ค่ะข้างบนคือหนึ่งโมล zinc ค่ะและครูจะตัดกรัมตัดกรัมจากทุกคนค่ะนะคะคูณต่อไปสิคะได้โมลของ zinc มาแล้วนะคะเปลี่ยนโมล zinc เป็นโมลไฮโดรคลอริกค่ะ นั่นก็คือใช้ตัวไหนใช้ factor นะคะ โมลอยู่บนย้ายโมลมาอยู่ข้างล่างค่ะ กี่โมล zinc ลูกหนึ่งโมล zinc หนอเป็นสองโมลใครเอ่ย เอช ซี แอล นะคะอ่ะตัดจ้ะตัดจ้ะทุกคนค่ะยังยังไม่จบเพราะเราไม่ได้ต้องการโมลของ เอช ซี แอล แต่เราต้องการปริมาตรนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าไฮโดรคลอริกอะมันเข้มข้นเท่าไหร่ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ศูนย์ สองจุดศูนย์ โมลต่อลิตรค่ะคำว่า สองจุดศูนย์ โมลต่อลิตร เราก็เอาโมลลงมาเลยจ้านะคะ ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตร ขึ้นไปอยู่ข้างบนซะลูกนะคะหนึ่งอะไรเอ่ยหนึ่งลิตรเป็นกี่มิลลิลิตร หนึ่งพัน มิลลิลิตร เอช ซี แอล จ้าอ่ะตัดฉึบและฉึบเย่เหลือหน่วยมิลลิลิตรแล้ว คูณตัวเลขกันเถอะทุกคนค่ะ สิบสามจุดศูนย์เจ็ด คูณสอง คูณ หนึ่งพัน หารด้วย หกสิบห้าจุดสามแปด คูณ ศูนย์จุดสอง และแล้วคำตอบก็ปรากฏกายอย่างง่ายดายเนื่องจากเรานั้นคิดไว้แล้วจ้ะทุกคนค่ะ นั่นก็คือ สองจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง สอง มิลลิลิตรของ เอช ซี แอล นั่นเองจ้า เย่เย่เย่ข้อสุดท้ายกันจ้ะ ข้อสี่แล้วหนอ ปฏิกิริยาเคมีระหว่าง โลหะทองแดง copper ค่ะ และสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตตัวนี้นะคะ เขียนแสดงดังนี้ตึ๊ดๆถ้าใช้ซิลเวอร์ไนเตรตเข้มข้นอ่าให้ความเข้มข้นของสารมาค่ะนะคะ ให้ปริมาตรมาด้วยทุกคนแสดงว่าใช้ตัวนี้เป็น fact เริ่มเนาะทำปฏิกิริยาพอดีกับโลหะทองแดง กับตัวนี้จะได้โลหะเงินกี่กิโลกรัม เอ้าซะงั้นทุกคนค่ะ <laughs> บอกทองแดงแต่ถามหาเงิน ดังนั้นเราจะต้องเทียบซิลเวอร์ไนเตรตไปหาอะไรคะ เอ จี ค่ะ และและและสมการนี้ยังไม่ดุลเด้อไปสิ ดุลสมการกันนะคะ ดุลจากตัวไหนคะ ตัวไหนมีเลขห้อยเนี่ยดู เอ็น โอ สาม ค่ะ ทั้งหมดห้อยสอง เราก็ดุลตัวนี้เลยค่ะ เอ็น โอ สาม ค่ะ นะคะ เติมอะไรได้ลูก เติมหน้าได้เท่านั้นนะ และ เอ จี เปลี่ยนเติมหน้า เอ จี ทุกคน balance แล้วจ้ะ แค่นี้เองนะคะอ่ะไปต่อไม่รอแล้วนะทุกคนคะ เนื่องจากเขาถามหาอะไรคะ ถามหามวลของโลหะเงิน ถูกไหม เทียบกับซิลเวอร์ไนเตรต เพราะฉะนั้นครูจะพาเขียน factor อ่า factor นะคะ ก็คืออัตราส่วนโดยโมลของสิ่งที่โจทย์กำหนดซิลเวอร์ไนเตรตสองโมลซิลเวอร์ไนเตรต เอ จี เอ็น โอ สาม จ้ะ ส่วนด้วยสิ่งที่โจทย์ถามหา โจทย์ถามหาโลหะเงิน โลหะเงินคือ เอ จี กี่โมล สอง โมล โลหะเงินค่ะ เอ จี นะคะ อ่ะ แสดงอ่อม เขาเรียกอะไรนะ แสดงอ่อมไม่มีนะลูก แสดงแนวทางเส้นทางนางงามกันค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือโมลาร์กับปริมาตรของ ซิลเวอร์ไนเตรตแอทุกครั้งเปลี่ยนให้เป็นตัวกลางของเรา เปลี่ยนให้เป็นโมล โมลของใคร โมลของเจ้าตัวแรกก็คือโมล เอ จี เอ็น โอ สาม จ้ะ และเปลี่ยนจากโมลของตัวนี้เป็นโมล ของสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามหา เอ จี และเปลี่ยนให้เป็นมวลหรือหน่วยที่โจทย์ถามค่ะ มวล เอ จี ค่ะลูก อ่า เริ่มคำนวณจากมวลค่ะนะคะ อ่า เริ่มจากคำที่โจทย์หาเนาะ มวล เอ จี จ้ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดกำหนดอะไรค่ะ ปริมาตร ห้า ลิตรค่ะ ห้า ลิตรของ silver nitrate ลูก เอ จี เอ็น โอ สาม จ้ะ คูณด้วย factor ที่จะมาเปลี่ยนตัวนี้โมลาร์ของนางต่อลิตรค่ะ สองจุดห้า โมล โมล ต่อลิตร กี่ลิตร หนึ่ง ลิตร เอ จี เอ็น โอ สาม จ้ะ อ่า อันนี้คือ solution ของนางนะทุกคนค่ะนะคะ โมล เอ จี เอ็น โอ สาม ค่ะ อ่ะ ตัดสี่ ตัดฉึบ และตัดฉึบนะคะ ทุกคน คูณด้วยฟรึบ คูณด้วยฟรึบ มีเปลี่ยนโมลแล้วก็คูณด้วยแฟกเชื่อม แฟกเชื่อมของเรานะคะ เอ จี อยู่นี่ เอ จี มานี่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้างบนก็คืออะไรเอ่ย สอง โมลเจ้า เอ จี ข้างล่างคือ สอง โมลเช่นกัน แต่เป็น เอ จี ไนเตรต อ่า นะคะ ตัดฉึบ ฟืบ ฉันไม่รักเธอแล้ว ฉันตัดเธอออกจากกองมรดกแล้ว ไปไป ไปซะเถอะ ทุกคน เปลี่ยนจากโมลเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือมวลจ้ะนะคะ และมวลอะไรเอ่ย หนึ่ง โมล เท่ากับ molecular weight ของสารต้องมา molecular weight ของเงินค่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะทุกคนนะคะ ในที่นี้นะคะครูจะไปเปิดแฟบหนึ่งนะคะ หนึ่ง โมลของ เอ จี ค่ะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดแปดเจ็ด กรัม เอ จี อ้าว ตัดได้เลยจ้า โมลตัดโมล เอเอ ทุกคน หน่วยเป็นอะไรอยู่ กรัมนะจ๊ะ หน่วยเป็นกรัม แต่โจทย์ถามอะไรลูก กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนอีกหนึ่งครั้งเนาะ กรัมอยู่บน หนึ่ง กิโลกรัม เป็นกี่กรัม หนึ่งพัน กรัมจ้ะ เพราะฉะนั้นนะคะ กรัมตัดกรัมเหลือกิโลกรัมแล้ว โอ้ my god นะคะ อะไรคูณกันได้บ้างเนี่ยลูก สอง ตัด สอง ไปเลยจ้านะคะ ห้า ค่ะ คูณ สองจุดห้า คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปดเจ็ด แล้วหารด้วย หนึ่งพัน ค่ะ กดเครื่องคิดเลขแป๊บนะทุกคน ฟึบฟึบอ่ะ ได้คำตอบแล้ว ทุกคนได้เท่าครูจ๋าไหม หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ของใครเอ่ย เอ จี Silver นั่นเองจ้า เย้ทุกคน สี่ข้อผ่านมาแล้วนะคะ เรื่องปริมาณสารค่ะนะคะ กับความเข้มข้น และมีเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของมวลด้วย เห็นไหม สู้ๆนะทุกคน ใกล้สอบแล้ว เป็นกำลังใจให้จ้า บุยบุย